สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดหนองจอกนะครับ วัดหนองจอกนะครับก็คือวัดนะครับ อดีตพระเกจิชื่อดังนะครับ ก็คือหลวงพ่อดีนะครับ วัดหนองจอกนะครับ อยู่ตำบลบ้านโพครับอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ หลวงพ่อดีหรือพระครูไพศาลสมณกิจ หลวงพ่อดีแห่งวัดหนองจอกนะครับ หนึ่งในพระ สุปฏิปันโนนะครับที่น่านับถืออย่างยิ่งนะครับของ ชาวโคราชนะครับที่หลายๆท่านนะครับ ชื่อเสียงนะครับ โด่งดังนะครับไปทั่วนะครับ ไม่เฉพาะแต่ชาวโคราชนะครับ ชาวต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับ ก็ รู้นะครับ ถึง บารมีนะครับของพระครูนะครับ ไพศาลสมณกิจนะครับ หรือหลวงพ่อดีนะครับ หลวงพ่อดีนะครับมี ญาติโยมนะครับที่เคารพน่านับถืออย่างยิ่งนะครับ จำนวนมากนะครับของชาวโคราชนะครับ ตอนนี้ได้นะครับมรณภาพนะครับ ได้ตั้งนะครับ สังขารนะครับไว้ที่ศาลาด้านหลังวัดนะครับ พี่น้องครับพี่น้องท่านใดนะครับที่ นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถนะครับเข้าไปกราบไหว้นะครับ นะครับ นอกจากนี้นะครับ วัดหนองจอกนะครับ ก็ยังมีนะครับไอ้ไข่นะครับ ให้นะครับกราบไหว้บูชานะครับ ขอ พรนะครับ ขอสิ่งต่างๆนะครับ ไอ้ไข่นะครับก็คือนะครับ ส่วนมากนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ก็จะให้ความเคารพนับถือนะครับ กลับมาพูดถึงนะครับ สังขารนะครับของหลวงพ่อดีนะครับ ท่านนะครับไม่เน่าเปื่อยนะครับ ก็ จะอยู่บริเวณนะครับศาลาด้านหลังวัดนะครับ นี่ครับบริเวณภาพนะครับของนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับให้กราบไหว้ครับเคารพบูชานะครับ นอกเหนือจากไอ้ไข่นะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็สามารถนะครับเข้าไปกราบไหว้นะครับ ขอพร นะครับได้นะครับ พี่น้องครับ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มีหลายตนนะครับ เนี่ยครับดังภาพนะครับ ครับ หลายๆท่านนะครับที่เข้าไปกราบไหว้นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ จะเป็นนะครับ เทพอสูรนะครับที่นะครับท่านใดไปกราบไหว้ก็มักจะ ได้รับ ความสำเร็จตามสมปรารถนานะครับ บริเวณนะครับหน้าพระอุโบสถนะครับ ก็มีพระ ประจำวันเกิดนะครับต่างๆนะครับ ให้พี่น้องที่เข้าไปได้นะครับกราบไหว้นะครับ ขอพรนะครับ เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ทั้ง 7 วันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับถึงนะครับวันอาทิตย์นะครับ ครับ พี่น้องนะครับท่านใดนะครับที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามานะครับ เมือง โคราชนะครับ หรือเมืองนครราชสีมานะครับ ก็ แวะนะครับเข้า มากราบไหว้นะครับ สังขารนะครับของหลวงพ่อดีนะครับ แล้วก็มาทำบุญนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ พระอุโบสถนะครับมี นะครับทั้งนะครับพระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็ ไอ้ไข่นะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นอกนั้นยังมีรูปหล่อนะครับหลวงพ่อดีนะครับ ประดิษฐานนะครับอยู่ ที่ศาลาด้านหน้า นะครับกุฏิหลังเก่านะครับของ อดีตนะครับ กุฏิของหลวงพ่อดีนะครับอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นนะครับรูปหล่อของหลวงพ่อดีนะครับ นอกนั้นก็ยังมีนะครับ รูปนะครับของ หลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับให้เคารพกราบไหว้นะครับกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับ